ที่หนูมาสมัคร Miss Universe ปทุมธานีเนี่ย คุณพ่อคุณแม่ก็ไม่ทราบ
แค่พักเบรกความฝันของตัวเอง แล้วก็ไปช่วยสานฝันของคุณพ่อ
เออ เจ็ดปีที่ทิ้งความฝัน
ใช
อะไรที่ฉันอยากจะขัดสิ่งที่พ่อแม่ตั้งใจ
่
ฉันอยากจะมาตามความฝันตัวเอง
หนูเชื่อว่าตัวเองมีความสามารถพอที่จะอยู่ในวงการบันเทิง ไม่ว่าหนูจะอายุเท่าไหร่
แต่บ้านเราก็มีกระจกอะเนาะ สวยสวยนึกออกไหม สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับ พี ดี ส้มอีกแล้วนะคะ กับผู้เข้าประกวด Miss Universe ปทุมธานี วันนี้เราจะมาเจอกับน้องเขม น้องเขมเนี่ยเป็นแม่ค้าขายปลาทอง เป็นอาชีพที่แบบแปลกมาก เพิ่งเคยเห็นว่ามีเด็กยุคใหม่สวยขนาดนี้เป็นแม่ค้าขายปลาทอง น้องเข็มเนี่ยครอบครัวของเธอเนี่ยไม่อยากให้เข้าวงการบันเทิงอะไรใดๆเลย เพราะมองว่าไม่มั่นคง แต่วันนี้เธอแบบเบรกทุกอย่างจากเด็กดีเป็นที่แบบเชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่ วันนี้เบรกทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อมาลงประกวด Miss Universe ปทุมธานี เขาไปพูดคุยกับเธอเลยดีกว่าค่ะ น้องเข็มแนะนำตัวหน่อยค่ะลูก
สวัสดีค่ะ ชื่อเขม เขมอักสร ศุภกิจโยธินค่ะ MUPT ศูนย์แปด ค่ะ ตอนนี้ประกอบอาชีพธุรกิจส่วนตัวค่ะ ก็คือธุรกิจขายปลาทองค่ะ แล้วก็เป็นโมเดลฟรีแลนซ์ค่ะ
ทำธุรกิจกับที่บ้านด้วยก็คือขายปลาทองส่งออกปลาสวยงามใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่
เออ แล้วแบบหนูดูแลในส่วนอะไรบ้าง
ทุกวันนี้นะคะก็เหมือนเป็นผู้ช่วยคุณพ่อค่ะ กำลังเรียนรู้งานจากคุณพ่อ
ค่ะ
เพราะว่า
อ่า
รายละเอียดงานในฟาร์มปลาทองเนี่ยมีเยอะมากๆเลย ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่เคยรู้จักหรือว่าไม่เคยสัมผัสงานตรงนี้ค่ะ
อืม
ก็จะคิดว่าก็แค่เลี้ยงปลาให้มันโตไปพอถึงไซส์ก็ขายอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ แต่ความเป็นจริงคือเราเหมือนทำงานศิลปะ คุณพ่อจะพูดกับหนูเสมอว่าเราอ่ะอย่าเรียกตัวเองว่าเราเป็นเกษตรกรนะ
อืม
ให้เราอ่ะคิดว่าตัวเองอ่ะเป็นศิลปินที่สร้างสรรค์สิ่งสวยงาม ใช่คุณ
โอ้
คุณพ่อเขาพูดอย่างนี้กับหนูเสมอ
<laughs> คุณพ่อเลิศมาก
แล้วเขาก็จะทำกันตั้งแต่คัดปลาตัวเล็กๆเลยค่ะ
<laughs>
ตัวเล็กๆก็จะคัดหางก่อน
ค่ะ
พออีกสามเดือนถัดมานะคะ ก็จะคัดปลาขึ้นตู้ ก็จะเริ่มดูสี ดู pattern ดู body ดูหาง ไม่ให้มันมีเอ่อข้อบกพร่องน้อยที่สุดประมาณนี้ค่ะ
โอ้โห สุดยอด
แล้วก็เลี้ยงต่อไปอีกประมาณสามเดือน ทีนี้ก็จะเริ่มถึงไซส์ที่จะขายได้แล้วค่ะ
เห็นไหมล่ะนี่แหละ
ใช
เห็นไหม่เนี่ย สืบทอดมิน่าคุณพ่ออยากให้สืบทอดแต่ความฝันขอ่งเขมก็คืออยากเข้าวงการบันเทิง
<chuckles> ใช
แต่คุณพ่อคุณแม่ไม่ค่อยอยากจะให้เข้า ไหนเล่าให้ฟังหน่อย แล้ว แล้วหนู แล้วหนูทำยังไง
จริงๆคุณพ่อเขาก็อยากให้สานต่อ เพราะเขารู้ว่าธุรกิจตรงเนี้ยเป็นอาชีพที่ดี แล้วก็เขาเหมือนประสบความสำเร็จจากตรงเนี้ยค่ะ พี่ส้มเขาก็เหมือนอยากให้เราอะประสบความสำเร็จตามเขา แต่หนูอะรู้ดีว่าในวงการบันเทิง หนูเชื่อว่าตัวเองมีความสามารถพอที่จะอยู่ในวงการบันเทิง ไม่ว่าหนูจะอายุเท่าไหร่ ก็ตามหนูก็จะสามารถอยู่ในวงการนี้ได้แต่คุณพ่อเขาก็เหมือนเป็นห่วงว่ากลัวว่าถ้าเราแก่ไปอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีดาวดวงใหม่ขึ้นมาอย่างงี้ใช่ไหมคะเขาก็กังวลว่าเอ้ยเราอ่ะจะเลี้ยงตัวเองได้ดีเหมือนที่เขาอ่ะเลี้ยงเรามาไหมเขาก็เป็นห่วงเรามากกว่า
เข้าใจ แต่บ้านเราก็มีกระจกอะเนาะ
เออเราก็สวย <laughs>
เวลาบ้านเรามีกระจกเราส่องกระจกก็บอกสวยสวยนึกออกไหมแต่ว่าทำไมหนูถึง หนูก็รู้สึกว่าตัวเองหนูสวยหนูเหมาะกับวงการบันเทิงทำไมมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ว่าทิ้งความฝันของตัวเองแล้วมาช่วยคุณพ่อคุณแม่มาสานงานให้ท่านต่อ
ใช่ค่ะ ค่ะ เออหนูขอไม่เรียกว่าทิ้งความฝันตัวเองดีกว่าค่ะขอแค่พักเบรกความฝันของตัวเองแล้วก็ไปช่วยสานฝันของคุณพ่อ
ค่ะ เออ อ่ะยังไง
ใช่เพราะว่าช่วงเนี้ยค่ะคุณพ่อเขาเริ่มขยายธุรกิจใช่ไหมคะเขาก็เหมือนอยากได้คนไปช่วยแล้วการที่มันเป็นธุรกิจครอบครัวค่ะพี่ส้มถ้าเป็นคนอื่นมาทำเขาจะไม่รักษาผลประโยชน์ให้เท่ากับคนในครอบครัวทำกันเองใช่ไหมคะ อ่าหนูก็เลยเหมือนอาอยากช่วยเขาให้เขาแบบได้ไปถึงฝันสักทีเพราะว่าตั้งแต่หนูเด็กยันโตอะค่ะหนูพ่อคุณพ่อหนูเขาขยันมาก
อย่างนี้เขมอายุอายุเท่าไหร่ล่ะคะ
ตอนนี้อายุยี่สิบสี่ปีค่ะ
อยากเข้าวงการตั้งแต่อายุเท่าไหร่
อยากเข้าวงการตั้งแต่อายุสิบแปดค่ะ
สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ เจ็ดปีที่ทิ้งความฝันวันนี้อายุยี่สิบสี่แล้ว
ใช่ ใช่ค่ะ
อะไรที่พอมันผ่านมาเจ็ดปีอะไรที่เรารู้สึกว่าฉันอยากจะขัด สิ่งที่พ่อแม่ตั้งใจฉันอยากจะมาตามความฝันตัวเอง
ก่อนอื่นเลยก็คือ หนูรู้สึกว่าเวที Miss Universe ปทุมธานีเป็นเวทีที่หนูสนใจมากๆเพราะว่าพี่ดีส้ม
ฮะ
จริงๆนะคะเพราะหนูรู้สึกว่าพี่ส้มแบบว่ามี potential หนูรู้ว่าพี่ส้มเป็นคนทำอะไรใหญ่แล้วหนูก็อยากจะใช้โอกาสนั้นให้ตัวเองได้เข้าวงการค่ะ
นะคะลูก หนูฉลาดมากลูก
<laughs>
ก็ยอมรับว่ามันเป็นอย่างนั้นจริง
ใช่
<laughs> ก็ขอให้หนูได้สมความปรารถนาตรงนี้นะคะแต่ว่าที่หนูมาสมัคร
ขอบคุณค่ะ
Miss Universe ปทุมธานีเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ก็ไม่ทราบ
ใช่ค่ะ
แล้วว่าแล้ววันที่แล้ววันไหนที่ท่านแบบ ตะลึงตึงโป๊ะท่านแบบว่าตายลูกฉันทำไมขึ้นไปอยู่ในการประกวดได้ยังไงเนี่ยเล่าเล่า moment นั้นให้พี่ฟังหน่อย
โมเมนต์นั้นก็คือตอนที่หนูมาประกวดเนี่ยหนูอะยังไม่กล้าบอกเพราะว่าช่วงนั้นที่บ้านก็ยุ่งกับงานด้วยหนูก็เอ้ยยังหาเวลาเหมาะๆบอกไม่ได้สักทีเพราะว่าเราก็คิดไปเองว่าเขาอะกลัวเขาจะว่าอะไรอย่างเงี้ยว่าไปทำไม
ค่ะ
แต่ว่าพอสุดท้ายวันที่หนูลงรูป Road to Miss Universe ปทุมธานีใช่ไหมคะเขาก็เห็นแล้วหนูก็แบบอ่าบอกเขาหนูก็คิดว่าเออต้องถึงเวลาแล้วแหละเพราะเราติดรอบสิบห้าคนสุดท้ายแล้วเนาะ
ค่ะ
พอเขาบอกพี่ส้มเชื่อไหมว่าหนูแบบ หน้ามือเป็นหลังมือเลยจากสิ่งที่เราคิดกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นอ่ะมันไม่เหมือนกันสิ่ง
ไหนยังไงเล่าให้ฟังหน่อยสิพ่อคุณพ่อคุณแม่ว่าไงบ้าง
เออ สิ่งที่หนูคิดอะหนูคิดว่าเขาจะต้องแบบว่าหนูแน่ๆเลยว่าแบบเออมาทำไมอะไรเงี้ยทำไมไม่อยู่ช่วยงานที่บ้านงานก็เยอะอยู่ แต่พอหนูบอกเขาจริงๆเขากลับภูมิใจในตัวหนูด้วยซ้ำ
อืม
ใช่ว่าแบบเออวันนี้ลูกสาวเขาได้ลองกล้าทำอะไรใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งหนูคิดว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่หนูอะหนูกล้าพูดเลยว่าท่านทั้งสองคนอะดีมากๆเพราะว่าไม่ว่าหนูจะทำอะไรท่านจะ support ความฝันหนูเสมอแม้ว่าบางเรื่องอะเราอาจจะเห็นไม่ตรงกัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าสิ่งที่ท่านทำตลอดก็คือ support ความฝันของหนูค่ะใช
จริงๆแล้วเราเดินเข้ามาตั้งแต่อายุสิบแปดก็ได้นะถ้าเราอยากจะเดินถูกไหมลูกจริงๆจริงๆแล้วพี่นี่พูดจากความเป็นแม่นะพี่คิดว่าผู้ใหญ่อะทุกคนน่ะจะมีความรักลูกทุกคนอยู่แล้ว
่ ใช่ ใช่ใช่
ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ที่ผู้ใหญ่จะต้องทำพ่อแม่ให้ดีก็คือต้องปกป้องลูกอะ
อืม ใช
ถูกต้องแล้วดัง่นั้นเนี่ยท่านก็คงจะต้องคิดท่านก็คิดถูกนะว่าวงการบันเทิงมันก็ไม่ยั่งยืนแต่สำหรับสำหรับบางคนแต่สำหรับเขมซึ่งเป็นลูกรักของคุณพ่อคุณแม่ในวันหนึ่งที่กล้าลุกขึ้นมาทำคนเป็นพ่อเป็นแม่ก็จะมีความภูมิใจทุกคนแหละลูก่
อืมค่ะ ค่ะ ใช
ก็ขอให้หนูไปให้สุดความฝันของหนูนะแล้วก็หนูมีคุณพ่อที่เป็นตัวอย่างในการตามความฝันด้วยใช่ไหม
ได้ค่ะ ใช่ค่ะใช่
ได้ได้เคยได้แชร์คุยกับคุณพ่อไหมคะเออ
เหมือนเขาอะเป็น role model ของหนูมากๆในการพยายามทำอะไรสักอย่างเอ่อไม่ว่าเราแบบชอบอะไรเราสามารถนำมาทำเป็นอาชีพได้แล้วเราก็สามารถหารายได้จากสิ่งที่เราชอบจนได้ถ้าวันหนึ่งเรามีความขยันมีความพยายามมีวินัยมากพอค่ะ
เขมถ้าได้มีโอกาสอยู่ในเวที Miss Universe คิดว่าเขมอยากจะผลักดันอะไรสิ่งไหนที่จะอยากจะเปลี่ยนแปลงเรื่องใดในสังคมบอกกล้องเลยค่ะ
ค่ะสิ่งที่หนูอยากจะผลักดันนะคะก็คือหนูอยากให้ผู้หญิงทุกคนเด็กผู้หญิงทุกคนกล้าที่จะทำตามความฝันของตัวเองค่ะไม่ว่าความฝันของเรามันจะใหญ่สักแค่ไหนอย่าปล่อยให้ใครมาดูถูกความฝันของเราแล้วก็ไม่ว่าในความฝันของเราเราจะทำสำเร็จหรือไม่สำเร็จนะคะเขมเชื่อว่ามันดีกว่าการที่เราไม่ลงมือทำอะไรเลยนั่นก็คือเหตุผลที่เขมมาอยู่ในเวที Miss Universe ปทุมธานีวันนี้ค่ะคือเขมกล้าที่จะทำตามความฝันของตัวเองแล้ว
สู้
สู้ค่ะ
สู้เต็มที่ไหมลูก
เป็นหน้าใหม่ในวงการนางงามแต่ว่าสู้เต็มที่แน่นอนนะคะ
เออเป็นไงรุ่นพี่ตาเหลืองมะตาเหลืองมะ
เป็นเพื่อนกันหมดค่ะพี่ส้มเวทีนี้น่ารักมากๆเพื่อนก็น่ารักค่ะ
เออ เราต้องมีให้ครบองค์เนาะของเราอะเนาะดัง่นั้นเนี่ยไหนขอให้เข็มอ้อนแฟนคลับหน่อยจะติดตามช่องทางเราด้อมเราชื่ออะไรพูดได้เลยค่ะ
ใช่ ใช ค่ะ ฝากติดตามเขมด้วยนะคะ ช่องทาง Facebook Instagram แล้วก็ TikTok ค่ะ ชื่อ K H E M A K S O R N ค่ะ สองสาม นะคะ ทาง TikTok แล้วก็ทาง ไอ จี นะคะ A K S O R N จุด N ค่ะ แล้วก็ฝากชื่อด้อมชื่อปลาทองด้วยนะคะเราขายปลาทอง
อืม
หนูก็เลยแบบว่าคิดชื่อด้อมไม่ออก ก็เลยอ่ะเป็นชื่อปลาทองละกัน เพราะว่ามัน relate กับตัวเองมาเสมอ ฝากด้วยนะคะ
ก็ขอให้น้องเขมโชคดีนะคะ หนูเป็นลูกกตัญญูที่สานฝันของคุณพ่อ แล้ววันนี้ก็ได้มาสานฝันให้ตัวเองมีความกล้า ขอให้ใช้ความกล้านี้เป็นเวทีและพลังแบบนี้ แล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จกับสิ่งที่ต้องการ วันนี้ขอบคุณมากค่ะ น้องเขมที่ได้มาคุยกันสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่ส้ม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ